เป็นผู้หญิงจริงวะ
เป็นกระเทย
ไปทำ
ลอกลอก
ไปทำ ไปทำอีท่าไหนให้เก้นมันหลงหัวปักหัวปั๊มขนาดนี้ฮะ พี่ถามก่อนนะ
คะอะไรนะ
ไม่ไปทำอีท่าไหนไปคุยกับเก้นตลอดเวลาเห็นคุยไลน์กันตลอดเลยว่าเออคุยกันเก้นรักนะจุ๊บจุ๊บ
อ๋อก็หนูมาอยู่ห้องพี่บาส
เห็นบานกันเนี่ย
อะดูพี่บาสแล้วก็เจอเกณฑ์
อ๋อแล้ว
เออก็มันทักมาคุยมาอะไรอย่างนี้
อ๋อสีกา <laughs> เคยเหม็นเปรี้ยวสีกาของหลวงพ่อเปรี้ยว
<laughs>
ไอ้เก้นไม่อาบน้ำระวังโอ้โหนี่มึงคือเตือนกันอย่างดีเลยใช่ไหมเตือนเรื่องอื่นได้ไหมเรื่องเอ้ยมันจะไปปล้นจะไปหลอกให้อกหักอะไรอย่างเงี้ยมึงเตือนเรื่องอื่นบ้าง บักฮามึงนี่เออนะครับจีบกันมานาน
เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเราก็ได้อะไรอย่างนี้พี่เราก็ให้โอกาสเขาไง
เหรอ อืม อืม ถ้ามันเปลี่ยนแปลงก็คงเปลี่ยนแปลงไปนานแล้วล่ะครับ เออไม่เป็นไรนะเราก็ให้โอกาสผู้ชายคนนี้นะครับเออเป็นไงกับเก้นเรื่องราวความรักที่มีให้กันเก้นเขาเคยบอกอะไรไหมว่าเฮ้ยเรารักกันมากอะไรเงี้ย
ก็มีบ้างเออ
เคยพูด มีบ้าง เก้นเคยจะไปนัดเจอกันไหมจะไปนัดเจอได้ข่าวว่าจะไปเจอกันที่พระรามสองเนี่ย
<laughs> หนูจะไปพระรามสองไงแล้วทีนี้ยังไม่มีตังค์เลยยังไม่ขึ้นไปขี้เกียจ
เดี๋ยวพี่ไปเจอด้วยได้ไหม
มาดิเลี้ยงข้าวหนูนั้นไม่มีตังค์
ได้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 
<laughs>
จริงป่ะจริงๆใช่ไหมพระรามสองนะอยู่ใกล้ๆบ้านพี่เอง
เออในเดอะแกนนะพี่มีบ้านอาอยู่
อ๋อพี่อยู่พระรามสองครึ่ง จริงๆให้พี่ไปได้ใช่ไหมพี่จิวพี่อะไรพวกเนี้ยพี่เพื่อนๆมอสนี่ไปได้ด้วยใช่ไหมหรือว่าไปขัดจังหวะความสุขหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย
พี่จิว ไม่ต้องเอามาก็ได้พี่จิวไม่ต้องเอามาก็ได้
เชื่อไหมพี่เป็นคนหนึ่งนะที่เห็นน้องๆมอสเห็นดีเจด้วยกันที่จีบใครเนี่ยพี่จะเป็นคนตัวยุให้มันได้กันนะกูยุให้คนได้กันมาหลายคนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเกมไม่ต้องกลัวหรอกนะว่าจะไม่ได้หรือยังไงพี่ไปขัดของพี่ไม่ได้ขัดคอไม่ได้ขัดจังหวะพี่น้องได้แน่นอนกับไอ้เก้น
อะไร
กลัวไหมไอ้เก้นแบบก้นมันเป็นคนตัวอ้วนเนี่ยมันติดพุงเงี้ยหนูรับได้ไหมหรือว่าหนูทำเองหรือว่าให้เก้นทำ
เดี๋ยวหนูขึ้นเองเลยค่ะลอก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 
มันติด อ๋อ เอ้ยน้องเกมเป็นไงฮะน้องเกมเป็นคนจังหวัดอะไร
ค่ะ
น้องเกมเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
อยู่ประจวบค่ะหัวหิน
อ๋ออยู่หัวหินอ๋อมีหน้าเหรอแต่มันทุกวันนี้
หัวหิ นนะคะ
มันอยากกินหอยเหลือเกินนะฮะ อ่ะมาเรื่องราวความลับของเราเป็นไงบ้างครับ
หัวหินนึกถึงหอยค่ะ เออเป็นเรื่องความลับใช่ไหมที่ไม่เคยบอกใคร
ครับผม ใช่ที่ไม่เคยบอกใคร ขอบคุณน้องฟิลด้วยฟิลไอด้วยนะครับ
เออ แอบตดในห้องพี่แอบตดในห้องเรียน ก็แบบว่าเออ คือปวดขี้อ่ะพี่เออแล้วทีเนี้ย
อ่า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 
เออปวดขี้แล้วเออแบบ คนปวดขี้พี่ตอนนั้นคือมันตดเหม็นอ่ะพี่เข้าใจไหม
เกม ดูโปรไฟล์มึงแล้วมึงเลิกกับไอ้เก้นเหรอมาจีบพี่เถอะไปจริงไป พี่ดีกว่าไปไปอยู่กับพี่ดีกว่าน้องจริง รักกับพี่ไม่มีเศร้าเด้าอย่างเดียวน้องเอ้ย ไป ไปติดใจไอ้เก้นตั้งไปรู้จักไอ้เก้นตั้งแต่ตอนไหนกันไปชอบไอ้เก้นตั้งแต่ตอนไหนกันไป เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะกันแต่ตอนไหน
หนูชอบมันมาตั้งนานแล้วแต่ว่าเพิ่งจะได้คุยตอนหนูมาดูพี่บาสแล้วก็กดวีพี่บาส
หืออารมณ์คมคายว่ะ เอาว่ะ
<laughs>
คนเราแม่ง คิดยังไงเวลาเราไลน์หากันแล้วเวลาไอ้เก้นหลับแล้วไอ้เก้นมันกลนเนี่ยเรามีความรู้สึกไง เราปิดพัดลมได้ไหม
มีแต่หนูเนี่ยกลใส่มันพี่
เหรออ๋อพอกัน คิดว่าอนาคตกลัวกลัวเก้นเขาจะเอาเราไหมกลัวแบบเอ้ยเอาแจ๊ะเราอะไรเงี้ยเราคิดไหมเราคิดไปถึงนั้นไหมฮะ
หนูไม่กลัวนะกลัวไม่เอาไม่กลัวกลัวไม่เอาอ่ะพี่
อันนี้มันร้ายวะ
<laughs>
เอาแล้วจะได้น้องเขาเรียกว่าอะไรน้องสะใภ้ใช่ไหมเขาเรียกว่าน้องสะใภ้
ใช่
รักจริงไหมคนนี้ถามจริงรักจริงไหมเก้นเอาจริงๆเลยจากใจพูดกันตรงนี้เลยคนเยอะแยะตรงนี้ฮะ
พี่เป็นพยานเลยเนี่ยยุทธ1,389คนเนี่ย
พูดว่า
เออรักเก้นจริงนะ
โคตร เฮ้ยไอโดไอโดมึงดูไว้ไอโดนะมึงดูไว้โด โดไม่ใช่มึงไงไปเจอยุทธคนไหนเงี้ยไอเงิบน้ำมันเน็ตเงี้ยก็เปิดโชว์กล้องกับเขามึงไม่ได้อะไรเลยเก้นนี่มันเงียบๆเว้ยมันได้ว่ะ อิจฉาน้องว่ะ พูดตรงนี้จริงๆนะแบบ
อิจฉาเรื่องอะไรพี่พี่สาวๆเยอะตาย
อิจฉาเรื่องมันจะมี ไม่ใช่พี่อิจฉาตรงเฮ้ยมันจะได้แล้วอ่ะมันจะได้แล้วอ่ะ
<laughs>
กลัวกลัวกลัวติดสังคังจากเก้นไหมอะไรอย่างเงี้ยกลัวไหม
ไม่กลัวนะพี่เพราะก็เป็นอยู่เหมือนกัน
อ๋อเราเป็นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เออเข้าได้ไง
เฮ้ยนี่มึงรักเก้นมากเลยนะแบบมึงรับเก้นได้ทุกอย่างเลยจริงๆอ่ะเก้นนะก็เดี๋ยวพี่เป็นพี่แต่ที่อยู่กับเก้นเนี่ยคือเก้นเวลานอนหลับชอบนอนอ้าปาก แล้วชอบละเมอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันละเมออะไรของมันแม่งก็ไม่รู้นะจริงๆมันเป็นอย่างนี้ประจำอันนี้ข้อเสียเอออันนี้จริงๆสองไม่ค่อยอาบน้ำน้องน้องมันก็ไม่ค่อยอาบน้ำอ่ะคือไล่ให้ไปอาบมันก็ไม่อาบมันก็อาบก็ที่มาของคำว่าหลวงพ่อเปรี้ยวหลวงพ่อเค็มหลวงอะไรเนี่ยมาจากมันมากนะเออแล้วแบบ
ก็
อันนี้ไม่ได้ฆ่าน้องนะไม่ได้ว่าอะไรแต่แบบบอกว่าเออเล่าให้ฟังเอ้ยเรารับได้นี่เราเก่งมาก แล้วเป็นคนที่ดื้อ
แต่พี่คนเรามันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง
อย่าเผาดีขี้อิจฉาว่าเออใช่กูอิจฉามัน มึงดูดิดูมันได้แฟนสวยอะเวอร์มันไม่ใช่อ่ะกูว่ามันไม่ใช่เลยมันต้องทำอะไรสักอย่างวะ จริงๆอ่ะจริงๆเวอร์เกิน พี่กิฟไม่สวยเหรอไม่พี่กิฟน่าเอาอย่างเดียว <laughs> ไม่ใช่แม่ก็พูดไปก็พูดโม้โม้โม้ไปนั่นก็ยังไงดูดิคือเราไปอยู่หัวหินใช่ไหมถ้าพี่ไปเที่ยวหัวหินนี่มีที่พักให้พวกพี่ไหมครับอยากไปมาก
มีเยอะแยะเลย
ไปพักที่ไหนครับ
ห้องหนูนี่แหละพี่ พื้นที่ว่างเยอะ
ถามจริงๆเราเคยมีแฟนมาก่อนไหมครับ
เคยมีค่ะ
ทำไมถึงเลิกกับแฟนคนเก่าครับ
ไม่รู้ว่ะมันบอกเลิกหนูไป
อ้าวทำไมผู้ชายคนนั้นมันเลวอย่างนี้วะ คือจะนัดเจอกับเก้นพระรามสองวันที่เท่าไหร่ครับวันที่เท่าไหร่ฮะ
เสาร์อาทิตย์เนี่ย
ไอ้เก้นอยู่ในห้องไหม
พี่จิ๋วมึงเล่นอะไรวะ เก็ตหลับ
เก้นหลับอ๋อรู้ด้วยว่าเก้นหลับ เฮ้ยแม่งไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
มันบอกหนูอะ
บอกหนูเขาเวลาเก้นคุยกับเราเนี่ยตอนเก้นที่มันบอกรักเราเนี่ยมันบอกว่ายังไงมันบอกว่าไงฮะ
มันก็พูดว่าไงวะ
พูดว่า
เกมกูรักมึงนะเอออะไรนี้ พี่อย่าถามเลยหนูเขิน
น่ารักอ่ะ อยากเป็นแฟนเก้นเลยอ่ะ
เอาใส่ผ้าปิดจมูกอะ
ไม่เหมือนพี่อ้าเลย ไม่เหมือนพี่อ้าเลยมึงจะรับโทรศัพท์ไหมมึงจะรับโทรศัพท์ไหมครับรับครับโอ้โหมันแตกต่างอ่ะพี่อิจฉาน้องว่ะ
อาเก้นมันคารมมันได้ยังไงวะกูไม่เข้าใจวะ
<laughs>
คารมมันยังไงวะ
มัน
แหมพี่
มัน
มีความ
หนูก็เป็นคนชอบเล่น
ไปคุยอีก
จริงใจไง
มุกไงแล้ว
เขาจีบกันด้วยความจริงใจไงพี่เออ
เออหนูเป็นคนชอบเล่นมุกมันก็แบบ <laughs>
ไม่ skill คนเรามันไม่เหมือนกันพี่อาจจะไม่รู้ skill มันหรอก เข้าใจปะ
มันเป็นพวกชอบชมไงพี่
มีหน้าเหรอกูถามว่า นี่พี่ถามงี้พี่ถามว่าไอ้เก้นมึงไปทำอะไรกันหน้ามึงมาวะที่มึงหายไป2 เดือนวะอ๋อพี่ธรรมดาคนเรามันต้องมีไปขัดหน้าบ้างทำหน้าบ้างอะไรนี่บ้างโอ้โหแม่งพัฒนาการไปถึงนั่นนะมึงคิดดูดิ
<laughs>
ไอ้ เฮ้ยจริงแม่งไปมันไปขัดหน้านะมันไปขัดหน้ากับอะไรพวกนี้นะเออมันบอกพี่เพราะว่าพี่ดูรู้ว่าปกติหน้ามันจะแบบจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยไหมเพราะมันเป็นเด็กวัยรุ่นปล่อยตัว มอสเก้นขอภาพหน่อยครับ มีคลิปมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เยอะนะครับสำหรับมอสเก้นมีคลิปอยู่เดี๋ยว
โอ้ยไม่ต้องเปิด
ไม่ได้ว่าเรา ไม่เออไม่ต้องเปิดหรอกไม่ต้องเปิดหรอกถ้าเจอแล้วเจอเก้นครั้งแรกถ้าเก้นพาไปนู่นไปนี่เราจะไปกับเก้นไปพี่ถามตัวดีก่อนนะ
หนูเนี่ยจะลากพามันไปพี่ พามาเที่ยวอะไรอย่างงี้
พี่ไปด้วยได้ไหมพี่ไปเจอเราด้วยได้ไหม
เอามาจริงเปล่าวะหนูนี่ FC พี่อ้าเลยรู้เปล่า
เอ้ยพี่ไปงั้นพี่ไปพี่อยากรู้ว่าไอ้เก้นมันจะทำยังไงเวลามันจีบสาวพี่อยากรู้เพราะว่าพี่ไม่รู้
หนูยังไม่แน่ใจเลย
พี่อาต้องไป พี่อาต้องไปแต่ว่าอย่าบอกมันเว้ยเราต้องให้เกมห้ามบอกต้องแอบดูมันแอบดู skill มันเวลาการคุยกันอะไรเงี้ยว่ามันจะเขินไงแล้วพี่ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
เออ
งั้นเราจะไปบอกเกน
เราพร้อมแล้วเหรอพร้อมที่จะได้เอากันกับเก้นอย่างนี้แล้วเหรอเราพร้อมแล้วเหรอเราคิดดีแล้วใช่ไหม มันเอาจริงนะ
ไม่ใช่พี่ก็แบบไปเจอกันอะไรอย่างงี้เที่ยวด้วยกันธรรมดา
มันเอาหมดแหละแหมพัฒนาการตอนแรกก็ ดูหนังกินข้าวสักพักปุ๊บนั่นแหละมันแน่นอนอยู่แล้ว
แล้วพี่คิดว่าหนูจะยอมไหม
เราเตรียมเรา รักถ้ารักไอ้เก้นมันร้องไห้แล้วเกมไม่รักเกมเหรอทำไมเกมทำไมเราคุยกันมาตั้งนานอะไรเงี้ยอ่ะ แล้วเราจะทำยังไง
ก็ชี้หน้าดามดิมันใช่เวลาไหมไอ้สัตว์
อ้าว
เฮ้ยพี่แต่ว่าผมว่าไอ้เกนอ่ะมันดูจริงจังกับเกมมากเลยนะเว้ยพี่สังเกตตอนที่เราซื้อกับข้าวมาดิปกติมันจะเป็นคนแรกที่ออกไปกินข้าวพวกเราแต่ว่ามันนอนคุยโทรศัพท์กับเกมใช่ไหมหรือว่ามันคุยใครวะกับเกมวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่จริงจังมากฮะ ใช่ใช่ ใช่เออเกมนี่แหละ
มันไม่ยอมมันไม่ยอมออกไปกินข้าวคิดดูแต่ปกติมันต้องเป็นคนแรกที่อยู่หน้าจานข้าวเว้ย
เกม <laughs>
ใครคือเก้นคนที่นอนกรนคนที่ตัวเหม็นเหม็นนะครับคนที่ไม่ค่อยอาบน้ำคนที่ไปเต้นอยู่ที่กลางสี่แยกมีคลิปอยู่นะครับนะฮะ
คืนนี้ยาวๆเลย
พี่มอสเอาลิงก์ให้พี่อ้าวหน่อยนะฮะเดี๋ยว stream ให้ดูแล้วก็มีคนที่นอนหลับตาวาน
ไม่เอาไอ้เข้า
เป็น เฮ้ยแต่เรารักกันพี่ดีใจนะน้องมันจะได้เป็นฝั่งเป็นฝาสักที พ่อแม่รู้ไหมครับว่าคุยกันเนี่ยฮะไอ้เก้นมันเป็นลูกสขนะเออต้องเข้าใจนะ
สอขอนี่คืออะไร
สุขาใช่ไหมครับ
อะไรไม่รู้ สังคังไม่ใช่ ไม่พ่อมันเป็นสขพ่อมันทำงานเกี่ยวกับพรรคอะไรไม่รู้นะที่มันเกี่ยวกับพวก ทำถนนอะไรพวกเนี้ยที่โครงถนนอะไรพวกเนี้ย
ผมรู้พ่อมันทำเกี่ยวกับพักอะไรผมรู้แล้ว
เดี๋ยวสูบขี้ไม่ใช่ อ่ะโอเคอ่ะอันนี้ก็
ไม่พ่อมันทำงานในนี่พ่อทำงานพักไว้ก่อนยังไม่ต้องทำตอนนี้ช่วงนี้พ่อมัน drop งานอยู่พี่ จริงๆเอาอีกแล้วกูอีกแล้วไม่น่าเอ่ยอีกแล้วกูอีกแล้ว
สิค่ะ ไว้อะไรค่ะไว้อะไรค่ะ
ขอโทษครับขอโทษครับผมมาผิดช่วงครับผม
น้องเกมเสาร์อาทิตย์นี่เหรอจริงๆเหรอ จริงๆป่ะ
บอกยังไม่แน่ใจเลยยังไม่แน่ใจเลยรอดูตังค์ก่อนเนี่ยก็กดบีให้พี่บาสกับพี่จอกไป
ถ้ามาก็บอกพี่ด้วยนะเดี๋ยวพี่
ไม่มีตังค์จะแดกแล้วเนี่ย
อ๋อไม่มีตังค์ก็เอาตังเก้นไงตังเก้นไงตังเก้นไง ได้เก้นมีตังค์เยอะ โอเคป่ะ
ไม่เอาเราไม่อยากพึ่งเงินผู้ชายเราต้องเก็บด้วยน้ำแรงเราเอง
เอออย่างงั้นมึงก็โดนผู้ชายหลอกไปตลอดอะ
<laughs>
เดี๋ยวสมทบทุนให้น้องเก้น500 บาท ค่า ไม่กูต้องคู่นี้กูต้องให้มันได้กันให้ได้วะเพราะว่าไม่ยอมแต่กูจะยุให้แม่งให้ได้กันจริงๆ จริง แม่งได้กันให้ได้จริงๆจริงๆอ่ะขอบคุณน้องเกมด้วยนะครับแหมมันไปเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะกันตอนไหนวะอิจฉาวะ